สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูทร Channel อีกแล้ว วันนี้เชฟหนุ่มก็จะมา คำนวณสูตรฮานอยสูตรสองนะครับ รอบที่สองสูตรสองนะครับ รอบที่สองเน้น รอบสองนะครับ ก็เชฟหนุ่มไปคิดคำนวณมาแล้วรอบสองวันนี้วันที่ เจ็ดนะครับ ทับ ศูนย์ห้าทับ หกสี่ลายมืออาจจะไม่สวยครับ ฮานอย ของแท้ครับลายมือไม่สวยฮานอย รอบสองนะครับรอบสอง นะครับรอบสองที่เชฟหนุ่มไปคิดมาแล้วก็ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ และก็ ตัวเลขที่เป็นตามสูตรที่คำนวณมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อเป็นสถิติตัวเลข ก็เชฟหนุ่มไปคิดมาแล้วครับเด่นนะครับเด่น เด่นสี่นะครับ รอง สามนะครับ ก็ ถ้า ที่เชฟหนุ่มคิดมาครับก็สี่ก็จะมีนะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แล้วก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่งตัวเด่นนะครับรองเขาจะเป็นสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์แล้วก็สามหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าเชฟหนุ่มก็คิดตามที่ตามสูตรที่ไปคิดค้นมาเนาะ ก็เอามาแบ่งปันกันเผื่อใครชอบก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เชฟหนุ่มก็ พยายามคิดสูตรดีๆเอามาให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกคนที่ชอบตัวเลขได้รับชมกันครับ บางทีก็มีเข้ามีหลุดก็ อย่าว่ากันเนาะก็ทำให้ดูฟรีๆเนาะก็แค่ ดูแล้วก็กดถูกใจให้อย่าข้ามโฆษณาก็พอถ้ามันเข้าก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรก็คิดคำนวณมาเพื่อเป็นแนวทางให้แต่ละคนได้ไปศึกษาของตัวเองเนาะ แล้วก็ จะฟันธงให้นะครับ ฟันนะครับ สี่หนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดนะครับ แต่เชฟหนุ่มยังยังยังไม่เคยคำนวณให้สามตัวนะครับถ้าวันนี้จะลองลองลองดูสัก สักวันหนึ่ง ก็จะเป็น สักสองสองตัวเลขเนาะ เจ็ดสี่หนึ่ง แล้วก็ เจ็ดสี่เจ็ด ครับลองดูเนาะก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของแต่ละบุคคลก็ ไม่ได้ห้ามไม่ได้บังคับใครมาชมเนาะก็เป็นเชฟหนุ่มก็คิดตามสูตรที่ได้ศึกษามาลองไปลองคิดคำนวณมาเนาะเพื่อเป็นแนวทางของแต่ละบุคคล ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันก็พยายามจะคิดให้มันเข้าเข้าทุกตัวเลขอะแต่ว่า มันก็ไม่รู้เนาะมันก็คิดไปตามสูตร ก็สุดท้ายนี้เชฟหนุ่มก็ขอฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ก็เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ก็ระบาดหนักก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมใส่แมสเพื่อป้องกัน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืม พบกันใหม่กับสูตรสามนะครับสูตรสามเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะลงให้ในวันนี้ครับ สวัสดีครับ